สวัสดีครับ วันนี้ทัดซี่สไตล์จะพาท่านผู้ชม ไปดูปลาสวยงามนะครับปลาสวยงามที่แพ็คใส่ถุง ขายอยู่บริเวณริมฟุตบาทนะครับ ที่ตลาดปลาจตุจักรนะ ร้านนี้นะครับน่าจะมีปลาสวยงามที่แพ็คใส่ถุงเยอะที่สุดแล้ว เท่าที่เดินดูนะท่านผู้ชมนะก็อยู่ตรงข้ามกับสวนสิริกิติ์นะครับ ก็เป็นปลาที่วางอยู่ริมฟุตบาทเลยนะท่านผู้ชมนี่พามาดูบรรยากาศหน้าร้าน วันนี้เป็นวันเสาร์นะท่านผู้ชมนะ คนก็จะเยอะหน่อย ก็มีลูกค้าเข้าร้านอยู่ ไม่ขาดสายเดี๋ยวให้ดูด้านบนละกันนะครับสำหรับปลาร้านนี้ก็มีอยู่หลากหลายนะท่านผู้ชมนะ แต่ที่จะให้ดูก็คือ ปลามีทั้งถุงขนาดใหญ่ขนาดกลางและก็ขนาดเล็ก เหมาะสำหรับท่านที่มีพื้นที่จำกัด นะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ อาจจะเลี้ยงในที่ทำงานห้องนอน ที่บ้านที่เป็นตู้เป็นเหลี่ยมเป็นโหลอะไรประมาณนี้จะเหมาะนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมีปลาอะไร เดี๋ยวตามมาดูกัน เดี๋ยวจะไล่ให้ดูด้านบน ถ้าไม่ชัดขออภัยนะ อยู่ด้านบนนะครับ ถ้าเป็นถุงที่วางอยู่นะท่านผู้ชมนะเดี๋ยวขยายให้ดูนิดนึง นะครับสิ่งถุงที่วางอยู่ด้านบนก็จะเป็นปลาทองหัววุ้นนะครับ ปลาทองหัววุ้นนะฮะ อยู่ฝั่งด้านนี้นะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นเสือตอก็เหมือนกันนะท่านผู้ชม เสือตอก็มีนะ แล้วก็จะมีทองหัววุ้นนะฮะ แล้วก็ขยับลงมานะครับ ด้านล่างนะท่านผู้ชมด้านล่าง ก็ยังเป็นเจ้าหัววุ้นเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะส่วนใหญ่เลยถ้าเป็นปลาทองนะครับปลาเทวดามีเหมือนกันนะ แล้วก็ฝั่งด้านนี้ก็จะเป็นปลาหางนกยูงนะครับ ปลาหางนกยูงปลาสอดขาว เนี่ยตามที่แอดมินถ่ายเลย หรือแม้กระทั่งเจ้าสุมาตาก็มีเหมือนกันนะท่านผู้ชมนะ อันนี้เป็นลายเสือนะครับ หรือว่า tiger นะขยับลงมาฝั่งด้านนี้ อันนี้ขออนุญาตไม่ยกถุงนะ เพราะว่าทางร้านจัดเรียงไว้สวยงามแล้วนะครับ อันนี้ดูง่ายแล้วนี่นะถ่ายรวมๆให้จะมีปลาอะไรบ้างนะครับ เช่นปลาสอดก็จะมีสอดโกดักสอดมิกกี้เมาส์นะครับ สอดซานต้านะ สอดแดงนะครับ ฝั่งด้านนี้ก็จะมีสอดกุหลาบนะท่านผู้ชมปลาบอลลูนก็มีเช่นเดียวกันนะครับ มีเช่นเดียวกัน แล้วก็ขาดไม่ได้เลยนั่นก็คือ ปลาหางนกยูงนะครับ ก็มีทั้งผู้ทั้งเมีย นะครับ มีทั้งผู้ทั้งเมีย นะดูฝั่งด้านนี้กันบ้างนะ ดูฝั่งด้านนี้เหมือนกันครับ ก็ เป็นตัวเลือกเหมือนกันนะครับ ก็จะมีตั้งแต่ปลาสุมาตานะครับ ตัวนี้เป็นลายเสือนะครับ แล้วก็ปลาสอดรวมนะครับ สอดรวม สอดกุหลาบ ปลาทองหัววุ้นนะครับ อันนี้มีไซส์เล็กด้วยนะท่านผู้ชมเหมาะสำหรับปลาตักก็มีเหมือนกันนะ ปลาบอลลูนนะครับ สอดคาลิโกะนะครับ ปลาแป้นก็มีเหมือนกันหางนกยูงนะครับหางนกยูงอันนี้เป็นหูช้างนะท่านผู้ชม ถุงนี้เป็นหูช้างนะ นี่นะฮะตัวนี้เป็นหูช้างนะครับ ลองลงมาฝั่งด้านโน้นนะเดี๋ยวแอดมินไล่ให้ฟังพอดีลูกค้าก็กำลังเข้าร้านอยู่ด้วยนะเดี๋ยวจะได้ไม่รบกวนลูกค้าท่านอื่นนะครับก็มีตั้งแต่สอดมิกกี้เมาส์นะครับสอดซานต้าสอดแพลตินัมนะใครตามหาอยู่สอดแพลตินัมนะ สอดสโนมีเหมือนกันนะครับสอดสโน ปลาสอดโกดักนี่นะท่านผู้ชม ปลาหางนกยูงผู้เมียมีเหมือนกัน นะอ่ะแล้วก็มาเริ่ม ไล่ดูที่วางอยู่ที่พื้นนี่นะท่านผู้ชม มาดูกันถุงต่อถุงไปเลยฝั่งด้านนี้ปลาเทวดาครับ ปลาเทวดาเจ้าสุมาตานะครับ ปลาสอดนะครับตัวนี้เป็นซันฟินนะท่านผู้ชมนะ สอดโกดักนะครับ ปลาสอดรวม แล้วก็ตามด้วยสอดซันต้านะ ปลาสอดแดงนะครับ สอดมิกกี้เมาส์นะปลาบอลลูนรวมนะท่านผู้ชมบอลลูนรวม นะครับเป็นปลาทองหัววุ้นนะมีหลายไซส์นะทองหัววุ้นนะครับ แล้วก็มีปลาหางนกยูงผู้เมียก็มีนะครับอันนี้รวมมาให้แล้วนะ อันนี้ลงอ่างเลี้ยงได้เลยนะครับผู้เมีย นะครับทองหัววุ้นอยู่ฝั่งด้านนี้นะครับ สำหรับปลาทองนะ นี่นะฮะปลาทองหัววุ้น มีค่อนข้างเยอะฝั่งด้านนี้นะทองหัววุ้นนะครับทองหัววุ้นมีค่อนข้างเยอะฝั่งด้านนี้ นะ ก็ ประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะคร่าวๆประมาณนี้ ที่พาท่านผู้ชมมาดูกัน ก็อย่างที่บอกนะครับว่าร้านนี้มีปลาค่อนข้างที่จะหลากหลายนะท่านผู้ชมนะใครที่กำลังตามหาปลาสวยงามไปเลี้ยงนะครับโดยเฉพาะท่านที่ มีพื้นที่จำกัดนะครับอาจจะไม่ได้เยอะมากนะอาจจะเลี้ยงใส่โหลใส่เหลี่ยม ไม่ได้มีพื้นที่เยอะก็วางที่โต๊ะทำงานก็ได้ในห้องครัวหรือแม้กระทั่ง ที่บ้านตกแต่งได้เช่นเดียวกันนะครับตกแต่งได้เช่นเดียวกันก็จะเป็นปลาที่แพ็คใส่ถุงแบบนี้แหละก็มีตั้งแต่ถุงเล็กถุงกลางถุงใหญ่สุดแล้วแต่ความพึงพอใจของคุณลูกค้านะอยากจะได้แบบไหนนะครับอยากจะได้แบบไหนก็สามารถติดต่อทางร้านได้เลยเรื่องของราคาแอดมินถ่ายให้เห็นอยู่แล้วนะ ทางร้านเขียนไว้ชัดเจนอยู่ที่ข้างถุงส่วนเรื่องจะเอามากเอาน้อยยังไงก็ติดต่อสอบถามทางร้านได้เลยนะครับ อันนี้ แนะนำนะสำหรับใครที่กำลังตามหาปลาสวยงามอยู่นะครับร้านนี้อยู่ริมฟุตบาทในโซนตลาดศรีสมรัตน์นะครับอยู่ ตรงข้ามกับสวนสิริกิติ์นะครับเดินเลียบฟุตบาทมาเรื่อยๆนะร้านนี้ก็เปิดทุกวันอยู่แล้วนะท่านผู้ชมนะหรือถ้าจะให้ดีก็มาวันพุธวันเสาร์วันอาทิตย์นะครับจะได้มีตัวเลือกค่อนข้างเยอะ นะครับเวลาที่เหมาะสมก็สักประมาณ 9 นาฬิกาไปจนถึง 17 นาฬิกาหรือว่า 5 โมงเย็น นะครับ ประมาณนี้นะพามาดูบรรยากาศคร่าวๆครับร้านนี้ใครตามหาอยู่มาเลยครับ